มาเก็บกระถินไปกิน เราอยู่เมืองนอกเราเบื่อผัก ที่มันมีสารพิษ กินผักอะไรก็มีสารพิษหมดแหละ ถ้าไม่ได้ปลูกเองอะ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องเอาสารพิษใส่ตัวเอง ตามไร่ปลายนานู่น เราชอบกิน เวลากลับไทยที เราจะกินผักที่เขาเก็บตามไร่หัวไร่ปลายนาเอามาขาย มีเงินก็เลี่ยงนะ เอาสารพิษเข้าตัวเอง ยอดเต็มเลย ยอดนี่ยิ่งแพง